จัดแปดอันดับเครื่องบินรบที่น่ากลัวที่สุดในโลก อันดับหนึ่ง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินที่ไม่ได้เก่งที่สุดแต่รู้ทุกอย่างก่อนใคร คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศมหาอำนาจและพันธมิตรระดับสูงของสหรัฐอเมริกานั้น จึงยอมจ่ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อที่จะทำการซื้อเครื่องบินรบรุ่นเดียวกัน ทั้งๆที่โลกใบนี้มีเครื่องบินรบให้เลือกอีกมากมาย คำตอบที่ดีที่สุดนั่นก็คือ เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแค่เครื่องบิน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลของสนามรบยุคใหม่ โดยทางด้านตัวตนของ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู นี้เนี่ยครับเป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ถ้าหากให้พูดตามตรงเนี่ยครับมันสามารถที่จะทำการล่องหนและทำภารกิจได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอากาศ การโจมตีภาคพื้น การสนับสนุนกองกำลัง และทำหน้าที่เป็นตาและสมองให้กับเครื่องบินลำอื่น ส่วนในเรื่องของราคานั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ หรือประมาณ สี่พัน ล้านบาท แต่ทว่าราคาที่พูดมานี้ยังไม่ได้รวมของแพงที่สุดที่มันแบกอยู่ใต้ปีกนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ เอฟ สามสิบห้า อันตรายนั่นก็คือไม่ใช่เรื่องของความเร็วและไม่ใช่การเลี้ยว แต่มันคือเรดาร์กล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับศัตรูที่ได้ถูกรวบรวมข้อมูลและแสดงผลให้นักบินเห็น ก็คือพูดง่ายๆไอ้ข้อมูลที่เขาแสดงออกมาเนี่ยแสดงบนหน้าจอในหมวกที่นักบินใส่อยู่นั่นเอง มันจึงทำให้ทางด้านนักบิน เอฟ สามสิบห้า นี้นี่ครับจึงมักที่จะเห็นศัตรูก่อนและยิงก่อนโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว แล้วถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องระเบิดและราคาของลูกระเบิดนั้น เอฟ สามสิบห้า ใช้ลูกระเบิด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ที่มีราคาอยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า ล้านบาท และถ้าเรายิงถึง สอง ลูกในภารกิจเดียวเงินก็จะหายไป หนึ่งร้อย ล้านบาทในไม่กี่วินาที แต่ที่สำคัญนั่นก็คือ เอฟ สามสิบห้า นั้นไม่ได้ขายให้กับทุกประเทศ ผู้ใช้หลักๆ เอฟ สามสิบห้า นั้นก็จะมีสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อังกฤษ ออสเตรเลีย และอิตาลี นั่นก็เป็นเพราะว่า เอฟ สามสิบห้า นั้นไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่คือการผูกระบบความมั่นคงเข้ากับสหรัฐ และก่อนที่ประเทศนั้นๆจะได้รับ เอฟ สามสิบห้า ไปดูแลเนี่ยครับจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนและต้องยอมรับมันนะครับ นั่นก็คือ เอฟ สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่ถูกดูแล เพราะต้องมีค่าดูแลรักษาบำรุงที่สูง ซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน ต้องพึ่งระบบสนับสนุนจากสหรัฐผู้เดียวเท่านั้น สรุปง่ายๆในข้อนี้ เอฟ สามสิบห้า อาจจะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วที่สุด หรือดุดันที่สุด แต่ในยุคสงครามข้อมูลนั้นใครรู้ก่อน ยิงก่อนและเชื่อมโยงทุกอย่างได้คือคนที่ชนะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ เอฟ สามสิบห้า ถูกยกให้เป็นเครื่องบินรบอันดับหนึ่งของโลก อันดับที่สอง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ราชาน่านฟ้าที่ไม่มีใครเห็นจนกว่าจะสายเกินไป ถ้ามีเครื่องบินรบสักลำที่ศัตรูไม่อยากเห็นบนเรดาร์ไม่อยากเห็นด้วยตาเปล่า คงจะหนีไปไม่พ้น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor มันคือเครื่องบินที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาไม่ยอมขายให้กับใคร แต่เลิกผลิตไปนานแล้ว และยังถูกยกย่องให้เป็นเครื่องบินคลองอากาศที่ดีที่สุดในโลก คำถามก็คือทำไม เอฟ ยี่สิบสอง ถึงได้ถูกสร้างขึ้น เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยครับไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีทุกอย่างเหมือน เอฟ สามสิบห้า แต่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชนะการรบบนฟ้าเท่านั้น ซึ่งทางด้านแนวคิดของมันมีอยู่ สาม อย่างหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง เห็นศัตรูก่อน สอง ยิงก่อน และ สาม หายไปก่อนที่ใครจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น มันจึงทำให้เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นี้นี่ครับได้เกิดมาเพื่อล่าศัตรูไม่ใช่เพื่อโชว์ไม่ใช่เพื่อขายแต่เพื่อชัยชนะ ส่วนในเรื่องราคาของ เอฟ ยี่สิบสอง ต่อลำนี้เนี่ยครับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าหากคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาท และนี่ก็คือเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาผลิตแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำ และหยุดทันที เหตุผลง่ายๆ นั่นก็คือแพงเกินไป แต่ก็โหดเกินไปที่จะยอมให้ใครมี และถ้าเรามาพูดถึงเรื่องราวของความสามารถ เอฟ ยี่สิบสอง นั้น แม้จะเป็นเครื่องบินที่เก่ากว่า เอฟ สามสิบห้า แต่ เอฟ ยี่สิบสอง ก็ยังมีจุดเด่นที่ไม่มีใครเทียบเทียม นั่นก็คือความคล่องตัวสูงที่เครื่องบินรุ่นใหม่หลายลำยังทำไม่ได้ และที่สำคัญ เอฟ ยี่สิบสอง ได้ถูกออกแบบมาให้สู้กับเครื่องบินด้วยกันเอง ส่วนในเรื่องของราคาลูกระเบิดของ เอฟ ยี่สิบสอง นี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อลูก และประเทศที่สามารถครอบครอง เอฟ ยี่สิบสอง ได้นั้นคำตอบสั้นๆ นั่นก็คือประเทศเดียวเลยครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา แม้แต่พันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างญี่ปุ่นหรืออังกฤษก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อ เพราะว่ากฎหมายสหรัฐห้ามส่งออก เอฟ ยี่สิบสอง อย่างเด็ดขาด อันดับที่ สาม เฉิงตู เจ ยี่สิบ Mighty Dragon มังกรล่องหนที่จีนสร้างขึ้นเพื่อท้าทายอำนาจบนท้องฟ้า เป็นเวลาหลายสิบปีที่ท้องฟ้าบนโลกนี้ได้ถูกครอบครองโดยเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า จนมาวันหนึ่ง จีนก็ได้ทำการเปิดตัวเครื่องบินรบที่ทำให้โลกต้องหยุดมอง นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่ามันสวย ไม่ใช่เพราะว่ามันเร็ว แต่เป็นเพราะว่ามันคือสัญญาณที่จะบอกว่าจีนไม่ยอมที่จะเป็นผู้ตามใครอีกต่อไป และเครื่องบินลำที่ว่านี้ก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งมันมีชื่อว่าเฉิงตู เจ ยี่สิบ Mighty Dragon เจ ยี่สิบ ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยากโชว์เรื่องราวของเทคโนโลยี แต่มาจากยุทธศาสตร์ระยะยาวของประเทศจีนเอง จีนได้มีความคิดว่าหากวันหนึ่งเกิดความขัดแย้งกับมหาอำนาจ พวกเขาจะไม่สามารถสู้ด้วยจำนวนอย่างเดียวได้อีกแล้ว เจ ยี่สิบ จึงได้ถูกออกแบบมาเพื่อบินไกลล่องหนและยิงก่อนโดยที่ไม่ต้องเข้าใกล้ โดยทางด้านราคาของ เจ ยี่สิบ ต่อลำนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งราคาที่ว่านี้อาจจะดูใกล้เคียงกับ เอฟ สามสิบห้า แต่ต่างกันตรงที่ เจ ยี่สิบ นั้นคือเครื่องบินที่จีนสร้างขึ้นมาเอง ส่วนในเรื่องราวของราคาลูกระเบิดนั้นจะตกอยู่ที่ลูกละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาท ถ้าหากให้แอดพูดง่ายๆเนี่ยครับก็คือ เจ ยี่สิบ นั้นอาจจะไม่ต้องล็อกเป้าเอง แต่ได้รับข้อมูลจากเรดาร์ภาคพื้น เครื่องบินเตือนภัย และเครื่องบินลำอื่นๆ หน้าที่ของมันมีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือขับไล่และกดยิงจากระยะไกล ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีประเทศเดียวในโลกที่ใช้ เจ ยี่สิบ โดยทางด้านสาธารณรัฐประชาชนจีนก็ไม่ได้รีบขาย เพราะว่า เจ ยี่สิบ นั้นคือความลับทางด้านเทคโนโลยี ลักษณะอำนาจ และเครื่องมือทางการเมือง สรุปในอันดับที่ สาม เจ ยี่สิบ ไม่ใช่เครื่องบินที่เกิดมาเพื่อโชว์ แต่มันคือข้อความจากจีนที่ได้ส่งออกไปว่ายุคที่ท้องฟ้าเป็นของใครเพียงคนเดียวได้จบลงแล้ว อันดับ สี่ Eurofighter Typhoon อัศวินแห่งยุโรปที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับมหาอำนาจ ถ้าหากคุณคิดว่าเครื่องบินรบที่โหดที่สุดในโลกต้องมาจากสหรัฐอเมริกาหรือจีนเท่านั้น แต่คุณอาจจะลืมไปว่ายุโรปคือทวีปที่ผ่านสงครามมากที่สุดในโลก และจากประสบการณ์นั้นพวกเขาก็ได้ทำการสร้างเครื่องบินรบที่ไม่ได้หวือหวา แต่โฟกัสคำเดียวนั่นก็คือชนะบนท้องฟ้าเท่านั้น และนี่ก็คือเครื่องบินรบ Eurofighter Typhoon ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาโดยประเทศเดียว แต่มาจากการรวมพลังของอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี และสเปน เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยครับก็คือสร้างเครื่องบินที่สามารถรับมือกับเครื่องบินของรัสเซียได้แบบไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐ ส่วนในเรื่องของราคาของเจ้าไทฟูนนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่พัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นแล้วราคานี้จึงสะท้อนสิ่งหนึ่งให้เราได้เห็นว่าไทฟูนจึงไม่ใช่แค่เครื่องบินราคาประหยัด แต่มันคือเครื่องบินที่ยุโรปตั้งใจสร้างขึ้นให้ดีที่สุดเป็นของตัวเอง และสำหรับราคาของลูกระเบิดนั้นอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อลูก โดยสำหรับประเทศที่สามารถใช้ไทฟูนนี้ได้เนี่ยครับก็จะมีอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี สเปน ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และออสเตรีย อันดับ ห้า ดาโชราฟาน เครื่องบินที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นเพื่อไม่ต้องขออนุญาตใคร และนี่ก็คือหนึ่งในประเทศในโลกที่กล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าถ้าวันหนึ่งต้องรบเราสามารถตัดสินใจเองทั้งหมด แน่นอนครับว่าฝรั่งเศสคือหนึ่งในนั้น และราฟานคือเครื่องบินที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ชัดเจนมากที่สุด มันไม่ใช่แค่เครื่องบินที่ดังที่สุด ไม่ใช่เครื่องบินที่ถูกขายดีที่สุด แต่เป็นเครื่องบินที่เจ้าของสามารถใช้ได้อย่างอิสระที่สุด ราฟานได้ถือกำเนิดขึ้นหลังสงครามเย็น ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับยุโรปหลายประเทศเลือกพึ่งพาสหรัฐอเมริกา แต่ทว่าฝรั่งเศสกลับเลือกทางของตัวเอง พวกเขาต้องการเครื่องบินที่สามารถทำได้ทุกภารกิจ และไม่ต้องขออนุญาตจากประเทศใดก่อนใช้งาน ราฟานจึงได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์เต็มรูปแบบ ซึ่งทางด้านราคาของเจ้าราฟานนี้เนี่ยครับต่อลำจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามพันห้าร้อย ล้านบาทไทย โดยราคาที่ว่ามานี้ก็ยังรวมไปถึงแม้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระดับสูง ความสามารถขึ้นลงเรือบรรทุกเครื่องบิน และระบบป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดของฝรั่งเศส ส่วนในเรื่องของราคาของลูกระเบิดนั้นจะตกอยู่ที่ลูกละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทไทย และประเทศที่สามารถใช้เจ้าราฟานี้ได้เนี่ยครับที่ได้ถูกเลือกนั่นก็คือฝรั่งเศส อินเดีย กรีซ อียิปต์ กาตาร์ และ ยู เอ อี และที่ประเทศเหล่านี้เลือกก็เป็นเพราะว่าไม่ต้องผูกการใช้งานกับมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่งโดยตรง อันดับ หก ซูคอย ซู สามสิบห้า เอส ฝันร้ายแห่งท้องฟ้าที่ไม่ต้องล่องหนก็ทำให้ศัตรูกลัว ถ้าคุณถามนักบินรบว่าเครื่องบินแบบไหนที่ดวลบนท้องฟ้าแล้วกดดันมากที่สุดคำตอบอาจจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแต่มันอาจเป็นเครื่องบินที่เร็วดุดันแรงและไม่ยอมถอย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือซูคอยซูขีดสามสิบห้า เอ เครื่องบินที่รัสเซียได้สร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ว่าพลังดิบยังสำคัญในยุคสงครามใหม่เสมอ และหลังจากสงครามเย็นได้จบลงรัสเซียรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถสู้กับสหรัฐได้ และแทนที่พวกเขาจะพยายามเลียนแบบรัสเซียกลับเลือกทางที่ถนัดที่สุด ซึ่งนั่นก็คือเครื่องบินทรงพลังความคล่องตัวสูงสุด และซู สามสิบห้า เอส จึงได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นนักล่าในการรบอากาศโดยไม่ต้องพึ่งพาการล่องหน โดยทางด้านราคาของเจ้าซู สามสิบห้า เอส นี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สามพัน ล้านบาท และสิ่งที่ทำให้ซู สามสิบห้า เอส ดูน่ากลัวนี่เนี่ยครับนั่นก็คือความแตกต่างเครื่องยนต์ที่แรง สามารถหมุนตัวได้กลางอากาศอย่างน่าเหลือเชื่อ แล้วถ้าหากจะมาพูดถึงเรื่องราคาของลูกระเบิดนั้นเป็นลูกระเบิด อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด นาโตราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านบาทไทย คำถามก็คือแล้วทำไมลูกระเบิด อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ถึงได้อันตราย นั่นก็เป็นเพราะว่ามันใช้เรดาร์นำวิถี สามารถยิงได้หลายเป้าพร้อมกัน พร้อมกับการรบแบบดุดันของรัสเซีย ส่วนในเรื่องของข้อจำกัดซู สามสิบห้า เอส นั้นแน่นอนมันมีจุดอ่อน นั่นก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้อยกว่าบางคู่แข่ง เสี่ยงต่อการถูกตรวจจับจากระยะไกล แต่ถ้าหากมันได้เข้าประชิดแล้วซู สามสิบห้า เอส คือคู่ต่อสู้ที่ใครก็ไม่กล้าอยากเผชิญ อันดับ เจ็ด กริพเพนเครื่องบินเล็กที่คิดใหญ่และฉลาดกว่าที่ใครคาด ถ้าโลกของเครื่องบินรบคือเวทีของยักษ์ใหญ่กริพเพนคือเครื่องบินที่ไม่พยายามเป็นยักษ์แต่กลับเลือกเป็นนักสู้ที่ฉลาดประหยัดและพร้อมรบอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือเครื่องบินที่หลายประเทศขนาดกลางและประเทศเล็กๆเลือกใช้ด้วยเหตุผลเดียวกัน นั่นก็คือมันคุ้มและไว้ใจได้ สวีเดนเป็นประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณกลาโหมมหาศาลและไม่ได้คิดที่จะบุกใครก่อน แต่สิ่งที่สวีเดนต้องการนั่นก็คือป้องกันประเทศใช้งานในพื้นที่ได้แม้สนามบินเสียหายดูแลง่ายซ่อมเร็ว ดังนั้นแล้วกริพเพนจึงได้ถูกออกแบบมาให้ขึ้นลงถนนได้ ใช้ทีมงานช่างจำนวนน้อยพร้อมรบในเวลาอันสั้น และมันคือเครื่องบินที่เหมาะกับโลกความเป็นจริงมากกว่าบนโลกโบชัว ส่วนในเรื่องของราคาของเจ้ากริพเพนต่อลำนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ด จ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ
หรือ
สามพัน ล้านบาท ซึ่งทางด้านกริเพนเองเนี่ยครับก็ไม่ได้เก่งแต่ในทุกด้านนะแต่ยังเก่งในสิ่งที่ประเทศส่วนใหญ่ต้องการนั่นก็คือระบบดิจิทัลที่ทันสมัยการเชื่อมต่อข้อมูลได้ดีนักรบเรียนรู้เร็วส่วนในเรื่องของราคาของเจ้าระเบิดของเจ้ากริเพนนี้เนี่ยครับราคาต่อลูกจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทไทยซึ่งนั่นก็หมายความได้ว่ามันสามารถยิงได้จากระยะไกลศัตรูต้องถอยก่อนไม่จำเป็นอย่าเข้าใกล้และถ้าพูดถึงประเทศที่สามารถครอบครองกริเพนได้อยู่ตอนนี้เนี่ยครับก็จะมีสวีเดนเซกเกียฮังการีบราซิลโคลอมเบียและประเทศไทยส่วนในเรื่องของข้อจำกัดของเจ้ากริเพนเนี่ยครับแน่นอนกริเพนไม่ใช่เครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสามารถบรรทุกอืมก็ไม่อยากจะพูดนะเออเอาเอาเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าเนาะอ่ะอันดับต่อไปดีกว่าที่
ซึ่ง ต่อไปดีกว่า
แปด เอฟ สิบหก ตำนานที่ยังไม่ยอมลงจากฟ้าแม้โลกจะเปลี่ยนไปถ้ามีเครื่องบินรบลำหนึ่งที่คนทั้งโลกเคยเห็นเคยได้ยินชื่อและเคยเห็นมันรบจริงๆมาแล้วนับไม่ถ้วนคงจะหนีไปไม่พ้นเครื่องบินรบลำนี้นั่นก็คือ เอฟ สิบหก มันไม่ใช่แค่เครื่องบินใหม่ไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแต่จนถึงวันนี้มันก็ยังคงบินและยังคงรบอยู่คำถามก็คือและทำไมตำนานนี้ถึงยังไม่จบสักทีโดยทางด้าน เอฟ สิบหก นี้เนี่ยครับได้เกิดขึ้นในยุคที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินที่ราคาถูกบินคล่องและใช้งานง่ายมันได้ถูกออกแบบมาให้นักบินเป็นศูนย์กลางห้องนักบินต้องมองเห็นชัดควบคุมง่ายตอบสนองเร็วและผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือเครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินที่นักบินรักและกองทัพใช้ได้จริงในสนามรบส่วนในเรื่องของราคาของเจ้า
มัน
เอฟ สิบหก Fighting นี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าหากคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยถึงสองพันแปดร้อย ล้านบาทจึงทำให้ราคาของเจ้า เอฟ สิบหก นี้นี่ครับยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับประเทศที่ต้องการความเชื่อถือได้เครือข่ายการสนับสนุนขนาดใหญ่และอะไหล่ที่หาได้จริงส่วนในเรื่องของเจ้าลูกระเบิดของเจ้า เอฟ สิบหก นี้นี่ครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทและประเทศที่ครอบครองเจ้า เอฟ สิบหก นี้นี่ครับมีมากกว่า ห้าสิบ ประเทศนะยกตัวอย่างอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาตุรกีไทยญี่ปุ่นเกาหลีใต้โปแลนด์และยูเครนก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัด แปด อันดับเครื่องบินรบจากทั่วโลกเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาแค่ แปด อันดับเนาะอาจจะมีมากกว่านี้เนาะเอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันรู้สึกว่าโอ้โหเจ็บคอมากเลยพูดมาตั้ง สิบสี่ นาทีกว่าๆแล้วเออถ้ายังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับและก็คงไม่ต้องพูดถึงนะว่า เอฟ สิบหก หรือ Gripen เนี่ยรีวิวยังไงแล้วก็มีรีวิวให้ชมกันแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ